อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับสุดยอดอาวุธปืนนะครับที่มีการใช้งานอย่างมากในช่วงสงครามเย็นนะครับ เป็นปืนอะไรมาดูกันเลยนะครับ ปืนรุ่นนี้เนี่ยมีชื่อเรียกกันว่าปืน SKS นะครับ โดยปืน SKS เนี่ยเป็นปืนที่มาจากสหภาพโซเวียตนะครับ คือมีการใช้งานอย่างมากๆเนี่ยก็คือในช่วงสงครามเย็น โดยเฉพาะในสงครามเวียดนามนะครับ และมีการใช้ปืนนี้เนี่ยสังหารชีวิตทหารอเมริกันได้เป็นจำนวนมาก ปืนนี้เนี่ยมีความพิเศษและความน่าสนใจเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยถูกออกแบบโดยคุณ Sergei Gavrilovich Simonov นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ SKS เนี่ยถือได้ว่าเป็นสินค้าส่งออกขายดีนะครับให้กับประเทศที่มีแนวคิดอุดมการณ์แบบลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับ จุดเด่นของ SKS ที่ล้ำสมัยมากในยุคนั้นก็คือบริเวณปลายกระบอกปืนนะครับ จะสามารถติดตั้งมีดที่สามารถพับเก็บได้นะครับ ข้อเสียของ SKS เนี่ยก็คือไม่สามารถเลือกโหมดหรือปรับโหมดในการยิงได้นะครับ และแมกกาซีนเนี่ยจะบรรจุกระสุนได้เพียง สิบ นัดเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มาพร้อมกับข้อดีตรงที่ว่ามีน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเนี่ยเพียง สามจุดแปดห้า กิโลกรัมเท่านั้น และมีความแม่นยำอยู่ในระดับที่ดีมากนะครับ เหมาะมากที่ใช้ในการ ซุ่มยิงนะครับ หรือการโจมตีแบบกองโจร ซึ่งสังหารชีวิตทหารอเมริกันเป็นจำนวนมากเมื่อสงครามเวียดนามเนี่ยเข้าไปสู่เขตป่านะครับ โดยระยะยิงหวังผลเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อย เมตรนะครับ ตัวปืนเนี่ยมีข้อดีอีกอย่างคือมีความทนทานราคาถูกเนื่องจากว่าตัวตัวปืนนะครับทำด้วยวัสดุประเภทไม้นะครับ โดย SKS เนี่ยเริ่มหมดความนิยมหลังจากที่มีปืนกลชื่อดังอย่าง เอ เค สี่สิบเจ็ด เข้ามาแทนที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย SKS เนี่ยก็ยังได้รับการผลิตออกมามากถึง สองจุดเจ็ด ล้านกระบอกนะครับ และมีการใช้งานอย่างมากในสงครามเย็น แม้แต่ในประเทศจีนเนี่ย ณ เวลานั้นก็ยังนิยมปืนรุ่นนี้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยมีการใช้งานในหลายสมรภูมิมากๆนะครับ ขอยกตัวอย่างเพียงไม่กี่สมรภูมิแล้วกันก็คือ เช่น ใช้งานในหน่วยทหารฮังการีในสงครามปฏิวัติฮังการีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นะครับ และยังมีการใช้งานไปถึงสงครามเกาหลี สงครามโซเวียตอัฟกัน และอีกหลายสมรภูมินะครับ วันนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ อยากให้ทำอาวุธอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณนะครับ